สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักกันอีกแล้วนะคะ อากาศร้อนร้อนค่ะ ไปลงสวนกันค่ะ มีฝรั่งห่อไว้นะคะ ผลยังสีเขียวอยู่เลยยังไม่แก่ค่ะ ลูกนั้นใหญ่ๆ ถ้าจะกินได้ อ๋อยังค่ะ ต้องรออีกนะคะ เดินไปท้ายสวนดูต้นชมพู่หน่อย มีให้เก็บไหมนะ โอ้ คุณพ่อบ้านมานอนอยู่ใต้ต้นชมพู่นี่เองค่ะ สงสัยคงมารับลมเย็นๆเหมือนกันนะคะ ไหนดูซิดูซิ มีห่อไหนที่เป็นผลใหญ่ๆบ้าง อืม อันนั้นดู ก็ยังเล็กอยู่นะคะ คงต้องรอกันอีกหลายวันค่ะ ผลชมพู่รุ่นนี้เป็นรุ่นสองแล้วค่ะ นี่อ้อมีดอกบานด้วยค่ะ อันนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ จะเป็นรุ่นเดือนมีนา แสงแดดก็แรงแรงค่ะ ร้อนจังเลย น้องกบย้ายที่จากกระชังมาอยู่ในกระมังแล้วค่ะ อันนี้เราจะเตรียมผสมพันธุ์กันนะคะ อยู่ใต้ต้นกล้วยเย็นๆค่ะ จะพาเดินชมสวนกันนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้คลอง แต่ก็มีผักตบชวานะคะ ต้นผักไชยา ใครสนใจบ้างคะ ยอดกำลังเยอะเลยค่ะ ไชยาน้ำมันหอยค่ะ มีดอกอัญชันด้วยค่ะ อันแน่ ไต่ไปตามรั้วบ้านคนอื่นเขานะ ต้นมะละกอก็กำลังติดผลค่ะ หลายลูกเชียวค่ะ คุณพ่อบ้านก็นอนเปลสบายเลยค่ะ ลมพัดเอื่อยๆเย็นๆค่ะ มะนาวก็ติดลูกแล้วนะคะ ฮั่นแน่ ฟักทองมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ยอดชะอมกำลังแตกงามเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำชะอมไข่คราวนี้ล่ะค่ะ มื้อเย็นนี้ ได้มะละกอมาสองหน่วยค่ะ ไปปอกมะละกอสุกกินให้ชื่นใจดีกว่า อากาศร้อนแบบนี้ มะละกอน่าจะช่วยได้ค่ะ ผลนี้สุกแก่คาต้นเลยนะคะ ก็จะงอมงอมหน่อยค่ะ ก็กินกันอย่างนี้เลยค่ะ ลูกทุ่งลูกทุ่ง มะละกอไม่พอค่ะ ต้องไปหามะนาวมาช่วยแล้วค่ะ ทำน้ำเย็นๆ แดงโซดาใส่มะนาวดีกว่าค่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆชื่นใจชื่นใจ ป้าป้าป้าหาน้ำแข็งน้ำแข็ง ได้มาแล้ว เมื่อเครื่องครบแล้วก็ทุบกันเลยค่ะ ทุบน้ำแข็งให้ป่นเลยนะคะ ยิ่งทุบป่นยิ่งอร่อยค่ะ เราก็ผสมกันเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็น้ำแดงค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะหวานเกินค่ะ จากนั้นก็โซดาค่ะ ใส่ไปให้หมดขวดเลยค่ะ ซาซา โอ้ย ได้กลิ่นก็ชื่นใจแล้วค่ะ หาช้อนหาช้อน เอามาคนคนคนให้เข้ากันนะคะ ชิมซิว่าหวานถูกใจหรือยังค่ะ อืม เอาเอาอีกสักหน่อยนะ ยังไม่หวานนักค่ะ เติมเข้าไปอีกเลย โอเค ประมาณนี้แหละนะ คนอีกสักรอบค่ะ ลองชิมดู อืม ใช้ได้ละ ใช้ได้ละ ต่อไปก็มะนาวเลยค่ะ มะนาวนี้ได้มาจากปราจีนบุรีนะคะ คุณย่าสมหมายนำมาฝาก บีบลงไปเลย อย่างนั้นเลยค่ะ เอาเปรี้ยวเท่าที่เราชอบเลยนะคะ บีบลงไปเลย ใส่เข้าไปอีกเยอะๆ ขอเปรี้ยวหน่อย อยากได้แดงมะนาวโซดา หวานๆเปรี้ยวๆซ่าๆ ชื่นใจชื่นใจค่ะ บีบลงไปเลยค่ะ อย่างนี้แหละดีแล้ว อืม จากนั้นก็คนๆๆนะคะ ชิมรสชาติหน่อยค่ะ ว่าหวานเปรี้ยวถูกใจหรือยังนะคะ อืม ได้ที่ละใส่น้ำแข็งกันเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉากน้ำแข็งหายค่ะ ก็รินใส่แก้ว กินให้ชื่นใจกันเลย ให้สมใจอยากเลยนะคะ น้ำแดงมะนาวโซดา ใส่น้ำแข็งเย็นเย็น รสชาติหวานซ่อนเปรี้ยว ซ่าซ่า ชื่นใจ อืม ขออีกคำ หวานชื่นใจ มีน้ำแข็งก้อนเล็กๆนะคะ ให้เคี้ยวด้วย กรอบๆเลยค่ะ อืม ขอกินอีกสักทีนะคะ อืม เคี้ยวน้ำแข็งอร่อยมากเลย แบบนี้ค่อยเย็นชื่นใจหน่อยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามดูกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ